สวัสดีครับ Story Room Helog บอกเล่า อี พี สิบ นะครับ วันนี้กลับมาอีกหนึ่งซีรีส์ก็คือเรื่องของไฟ แอล อี ดี ก็คือไฟตัวนี้ครับ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ จริงๆ ซีรีส์ของไฟ แอล อี ดี ของ Amaran เนี่ยออกมาเริ่มจะทยอยค่อนข้างหลายรุ่นแล้วนะครับ รุ่นที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้เลยก็คือซีรีส์ของ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ซึ่งแบรนด์ของ Amaran นะครับ ถ้าเกิดเท้าความเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์รุ่นน้องนะครับ จากแบรนด์รุ่นพี่อย่าง Aputure นะครับเนื่องจากว่า Aputure เนี่ยถูกออกแบบมาให้เริ่มเป็นขนาดว่าใช้งานในกองถ่ายใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่า ในอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่จะใช้สำหรับแบรนด์ Aputure เนี่ยก็จะดูยิ่งใหญ่ไป แล้วก็ ขนาดไฟหรือปริมาณไฟเนี่ยก็จะมีกำลังไฟที่มากนะครับ รุ่นซีรีส์เล็กๆเนี่ย Aputure ก็เลย cut off มาเป็นแบรนด์ของ Amaran ซึ่งถือว่าคนทำ Content Creator เนี่ยจะต้องน่าจะถูกใจนะครับสำหรับ Amaran นะครับ ตอนนี้ก็ออกซีรีส์มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์หนึ่งร้อย วัตต์ ก็จะเป็นตระกูล หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ดี นะครับ แล้วก็จะมี สองร้อย เอ็กซ์ สองร้อย ดี มีซีรีส์ของ พี หกสิบ เอ็กซ์ พี หกสิบ ดี แล้วก็เป็นซีรีส์ของ หกสิบ เอ็กซ์ หกสิบ ดี นะครับ ก็ตัวเลขเนี่ยถือว่าเป็นขนาดของกำลังไฟนะครับ เรียกเป็นวัตต์ ตอนนี้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ส่วนตัวอักษรด้านหลัง X กับ D เนี่ยก็คือแยกออกมาเป็นนะครับ ก็คือ D คือ Daylight นะครับ ให้แสงสว่างแบบ ห้าพันหกร้อย เค ส่วนรหัสของ X นะครับ เป็นรหัสของไฟแบบ Bicolor นะครับ ซึ่งที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็นตระกูล X คือเป็น Bicolor นะครับ เควินเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เควินนะครับ สามารถปรับแสงขาวแสงเหลืองได้ แบบว่าทันท่วงทีแล้วก็ work มากๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นขอพูดโดยรวมของไฟ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ แล้วก็อยู่กับที่ใช้อยู่กับ home studio หรือว่าเป็น bedroom แบบนี้ work มากๆนะครับ work มากๆนะครับ ขนาดแล้วก็น้ำหนักของ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ กับ สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ตระกูล หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เนี่ยจะใกล้เคียงกันมากๆครับ ตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ ขนาดและน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างบึกบึนแล้วก็มีขนาดนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบขนาดตัวเล็กถือมือเดียวได้นะครับ ตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง สองร้อย เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหนักเวอร์แบบ ถืออะไรแล้วก็หนักอะไรขนาดนั้นนะครับ คือขนาดและน้ำหนักเนี่ยออกแบบมาได้ พอดีเหมาะเจาะนะครับ ใส่กับพวก softbox ต่างๆเนี่ยมันก็จะพอดีพอดีกันนะครับ ตัวไฟของตระกูล Amaran เนี่ยความเที่ยงตรงค่า ซี อาร์ ไอ แล้วก็ ที แอล ซี ไอ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก บวกนะครับ เอาอธิบายง่ายๆว่าเป็นมาตรฐานของไฟที่มีค่าเที่ยงตรงเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับ จะไม่มีสี สีเหลืองสีเขียวหรือสีเพี้ยนๆเนี่ยออกมาผสมเลยนะครับ เรียกว่าใช้แล้วก็หายห่วงนะครับ ใช้งานได้สบายนะครับ โดยรวมทั่วไปเนี่ยมีตัวล็อกสายนะครับ เป็นแบบสามพิน ซึ่งตัวล็อกสายไฟที่เสียบกับบ้านนะ ตัวนี้ใช้ใช้เสียบกับบ้านชอบมากๆครับ คือมันล็อกสาย เวลาเดินเกี่ยวหรือว่ามือสะบัดอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ได้หลุดออกมาทันทีนะครับ มันก็จะแบบมีแกว่งออกมาดั้ง แต่ว่าก็ถือว่ามันไฟมันไม่ได้กระชากนะครับ ก็เลยทำให้มั่นใจในการเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ มีตัวล็อกแบบเป็นแบบสามพินนะครับ ขายึดเนี่ยมีขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใส่ขาตั้งไฟที่จะเป็นแบบอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กเลยเนี่ย ก็จะทนทานแล้วก็สมบุกสมบันแข็งแรงมากๆนะครับ ตัว Amaran เนี่ยสามารถปรับก้มเงยนะครับได้เรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือตั้งแต่ก้มหน้าลงพื้นยัน เงยหน้าแล้วก็บิดมาอีกข้างหนึ่งได้เลยนะครับ คือมันมันไม่มีอะไรที่มันจะมายึดนะครับ คือมันสามารถ freeform ก้มเงยได้อิสระ แล้วก็มีตัวล็อกขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบมือจับเลย ไม่ได้เป็นแบบเกลียวหมุนอะไรนั้น ตัวนั้นจะแบบว่ามันจะไม่ถนัดนะครับ ตัวที่เป็นก้านๆเนี่ยล็อกแล้วแบบอยู่เลยนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้กระชับมือมาก แล้วก็ล็อกอยู่ด้วยนะครับ นอกจากนั้น Amaran หลายๆรุ่นนะครับ ก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ เอาไว้ใส่ขาร่ม ขาร่มเนี่ยบางคนบอก เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ softbox นะครับ คือแต่ละงานเนี่ยก็จะมีความใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเอาไปนอกสถานที่ หรือว่าพวกที่ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยก็จะใช้ชอบใช้ร่ม เพราะมันกระจายแสง ไม่ต้องโฟกัสแสงเฉพาะจุดอะไร คือกระจาย soft ๆนุ่มๆได้นะครับ ก็มีมาให้แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆทนทานด้วยนะครับสำหรับตัวขาที่ใส่ตัวขาร่มนะครับ ตัวจับขาร่ม การปรับค่าไฟนะครับเป็นแบบ dimmer นะครับ dimmer คือเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ จะไม่ได้เป็นแบบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรแบบไฟ แอล อี ดี รุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ ข้อดีของการที่ set up เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือละเอียด ละเอียดยิบนะครับ จะเพิ่มจะเล็กจะน้อย หรือว่าถ้าเกิดว่ามีคนคอยปรับให้เนี่ย เราก็สามารถเพิ่มเป็นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะดูเยอะไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ สมมติว่า แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า อยู่ในห้องแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จดไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ เวลาเรามาถ่ายคลิปหรือว่ามาถ่ายอะไรต่างๆเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เราชอบเนี่ย เราก็จะ สตาร์ท ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ที่เหลือไป adjust ที่กล้องช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มปรับเนี่ยมีแบบ สอง ปุ่มแยกอิสระกันนะครับ ระหว่างกำลังไฟ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวปรับเควินตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เควิน จนถึง หกพันห้าร้อย เควินนะครับ ตัวนี้คือปรับด้านหลังได้เลยนะ เป็นแผง แอล อี ดี อยู่ด้านหลังนะครับ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับ แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน อีกสิ่งหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ไฟแล้วก็อยู่ในห้องอยู่เป็น bedroom อยู่ในสตูเล็กๆเนี่ย เสียงพัดลมนะครับจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับว่าเราจะชอบใช้หรือไม่ชอบใช้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ยินพัดลมของตัว Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เลยนะครับ มันเงียบมาก ไม่มีงองแง ไม่มีดับ ไม่มีกระพริบนะที่สำคัญคือมันไม่มีกระพริบอะไรครับ มันเสถียรมากนะครับสำหรับ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ พูดถึงเอฟเฟกต์นะครับในการปรับใช้งานของตัว Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยมีเยอะมากเพียบมากจนไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนนะครับ แต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ใช้สำหรับเฉพาะงานนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยที่เคยเอาไปใช้เนี่ยก็ถ่ายทำเป็นแบบรายการลึกลับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟให้มันเป็นแบบหลอดไฟกระพริบเสียๆอ่ามันเป็นแบบ light อย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าเป็นฟ้าผ่าเป็น storm หรือเป็น paparazzi อันพวกนี้คือ adjust สำหรับการทำงานเฉพาะด้านนะครับของผมก็เอาเป็นแบบหลอดไฟกระพริบแตกแล้วก็ปรับค่าต่างๆได้ค่อนข้างละเอียด อย่างเช่นกระพริบเยอะกระพริบน้อยแสงสว่างกระพริบจากจากมืดไปสว่างเอาแสงสว่างเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคแล้วก็เอามาให้ลูกเล่นในการใช้งานที่หลากหลายได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นก็เปิดไว้เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกิมมิคแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า นอกจากตัว Amaran นะครับในชุดเนี่ยจะถ้าซื้อ pure ๆนะครับก็จะไม่ได้มี softbox หรืออะไรมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีจัดเซตให้เป็นชุดนะเป็นชุดชุด box set อะไรคล้ายๆ box set เนี่ยก็คือมีทั้งไฟ Amaran นะครับมีขาแล้วก็มีที่สำคัญก็คือตัว softbox นะครับตัว Amaran เนี่ยจะมี reflector มาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง reflector ตัวของที่จัดชุดมาให้ใน Amaran เนี่ยหรือว่าจะซื้อเดี่ยวนะครับ ตัว reflector ตัวนั้นเนี่ยให้แสงสว่างที่ดูสว่างกว่ารุ่นก่อนของ Aputure ตัว reflector เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีการกระจายแสงได้ดีกว่ากำลังไฟเท่ากัน แต่ว่า reflector ที่ออกแบบมาไม่เหมือนกัน ค่าให้แสงสว่างมาก็ไม่เท่ากันนะครับ ตัว Amaran กับ reflector ที่เป็นเซตมาใหม่เนี่ยคือออกแบบมาตั้งแต่ออกเปิดตัวมาเลยเนี่ยถือว่ากระจายแสงได้ดีนะครับให้รู้สึกสว่างสว่างสว่างกว่าตัว Aputure หนึ่งสองศูนย์ ดี ด้วยซ้ำส่วน softbox นะครับที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Light Dome เอส อี นะครับมีขนาดที่เล็กลงกว่า Light Dome สมัยก่อนของ Aputure ที่มันใหญ่โตนะครับก็เล็กลงกระทัดรัด แล้วก็นั่งอยู่ในแบบทำงานแบบ bedroom home use home studio พวกนี้เนี่ยกำลังดีเหมาะนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะใหญ่นิดนึง จริงๆ อยากได้ที่เป็นที่มันยาวๆ แล้วก็หรือว่าเป็นเหลี่ยมที่มันเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะก็ก็จะกระทัดรัดไม่เกะกะเรื่องของพื้นที่อะไรนะครับ ตัว Light Dome เนี่ยถือว่าสำคัญในการ set up แสงนะครับ นอกจากค่าแสงที่ตรงแล้วเนี่ย ตัว softbox ที่กระจายแสงได้ดีเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญ อย่างตอนนี้หรือว่าทุกๆคลิปใน Helog เนี่ยก็จะใช้ setup แบบนี้เลยคือ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ใช้ Light Dome เอส อี ใส่กับ grid ด้วยนะครับ มันก็กระจายแสงอยู่เฉพาะหน้าครับ ด้านหลังก็ปล่อยให้การ set up ไฟเนี่ย ณตอนนั้นๆแทนนะครับ ตอนนี้ก็คือจะรับแค่ใบหน้านะครับ ข้อดีคือมันไม่แสบตา แล้วก็ได้แสงที่นุ่มนวล เราสามารถ adjust อะไรต่างๆ ได้มากมายทีเดียว อีกหนึ่งสำคัญนะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับ ในไฟ Aputure รุ่นก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบรีโมทครับ ไม่ว่าจะเป็น Aputure หนึ่งสองศูนย์ ดี ทู อะไรพวกนี้จะเป็นรีโมทคอยกดกดกด แต่ว่าในซีรีส์ใหม่ๆ รวมถึง Amaran ที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเป็นแอปของ Sidus Link ตัวนี้นะครับตึ๊บนี่คือตัวนี้นะครับ ตัวแอปเนี่ยความสามารถเนี่ยสะดวกสบายเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันให้เรียบร้อยนะครับ ของผมก็เชื่อมต่อละ อยู่ใน Sequence ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ไฟ ถามว่า หนึ่ง ไฟเนี่ยควบคุมได้ หนึ่ง มือถือหรือเปล่านะครับ ไม่จำเป็นครับ คือมีไฟหลายดวงเนี่ยก็ควบคุมด้วยมือถือเครื่องเดียวได้นะครับ ตอนนี้ของผม set up ไว้คือ Amaran อยู่อันหนึ่ง อ่า นี่คือหน้าตานะครับ ก็จะมีการ adjust ต่างๆ เพียบเลยนะครับ เพียบเลย ถ้าเกิดว่าไฟที่ใช้เนี่ยเป็นตระกูลของ Aputure หรือว่าเป็น อาร์ จี บี ด้วยเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันของ Sidus Link ตัวนี้เนี่ยก็สามารถควบคุมอุณหภูมิ แสงสี อาร์ จี บี ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับ Amaran นะครับ ตัวนี้เนี่ยควบคุมแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเปิดปิดนะครับ เปิดปิด ถ้าเกิดว่าตัดมาที่หน้านะครับ ตัดมาที่หน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เป็นหน้าแบบว่าหน้าแบบนี้นะครับ แต่ไอแสงสว่างนี่คือมาจากคอมพิวเตอร์นะ มาจากคอมพิวเตอร์ ด้านหลังก็ set up แสงอีกทีหนึ่ง อ่ะ อ่ะ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ สังเกตว่าตอนนี้ใช้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เคลวินอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ตัว custom ต่างๆเนี่ยเราจัดเองได้เลยนะครับ จะมีแบบสำเร็จรูปมาให้ คือเป็น สามพันสองร้อย อ่า ดูมือแหละ มือเหลืองเลยนะ จะเป็น สี่พัน หรือว่าเป็น ห้าพันหกร้อย อ่า ก็แสงขาวนะครับ ลองสลับมาที่หน้าครับ อ่า ลองเป็นแสง สามพันสองร้อย อ่า ก็จะเป็นอุณหภูมิอบอุ่นนะครับ สี่พัน อ่า ก็กลางๆ แล้วก็ ห้าพันหกร้อย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ชอบที่มันเป็นแบบตายตัวมาแล้วเนี่ย เราก็มาจัดเป็น preset เลือกเองได้อีกนะครับ ว่าเราจะเอาเคลวินเท่าไหร่ เอาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมเนี่ยใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่พันแปดร้อย แล้วก็กดโอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูกดโอเคนะครับ มันจะกลับมาเป็นเหมือนตอนแรก กดปุ๊บ อ่า มันจะมีเหลืองปุ๊บนิดหนึ่ง นี่คือ อ่า แสงสีที่เราชอบนะ ก็อยู่ที่อุณหภูมินี้ ไม่ว่าจะไปงานไหน ใครมาปรับเล่นอะไรเนี่ย เราเข้าแอปกด preset ที่เราเซฟไว้เนี่ย มันก็จะกลับมาค่า ค่าไฟเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกล้องไม่เดิมด้วยเนี่ย มันก็จะไม่เดิมนะ เพราะฉะนั้นค่ากล้องก็ต้องเท่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องจำไว้ว่าเราใช้เคลวินที่กล้องเท่าไหร่นะครับ ก็ควร fix เคลวินที่กล้องเอาไว้ แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ค่า Picture Style ต่างๆเนี่ย ก็ต้อง fix ให้มันเหมือนเดิม คือจำไว้ก็ได้ เพราะกล้องมันอาจจะไม่เซฟนะครับ แต่ไฟเราเซฟไว้เนี่ย เราก็อุ่นใจแล้วว่า เออ ไฟเรามาตรฐานเราเป็นแบบนี้ มาดูในส่วนของ เอฟเฟกต์กันบ้างครับ เอฟเฟกต์ก็คือกดไปที่ เอฟเฟกต์ตรงนี้ จุ๊บ อ่า เอฟเฟกต์ ก็จะมีให้เลือกด้านล่างครับ คือเป็นแบบ paparazzi กดแล้วก็ play อ่า ดูภาพใหญ่ดีกว่า ปึ๊บ <laughs> มันก็จะเป็นจำลองเหมือนที่บอกครับ มันเป็นกิมมิค มันไม่ได้ ไม่ได้ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไฟไหม้ อ่า ไฟไหม้ ซึ่งไฟไหม้เนี่ย แล้วก็ปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ เป็นเหลืองมากๆนะครับ อ่า เป็น warm เป็น nature หรือว่าเป็นไฟขาวนะครับ เลือกได้ เลือก sequence เลือกความถี่ได้นะครับ มาดูงี้ดีกว่า อ่า นะ ไม่เอาเราก็หยุดนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ พลุ มันก็จะมีความปึ้ง แล้วก็ adjust ต่างๆ ได้นิดหน่อยนะครับ เรื่องของอุณหภูมิสี เรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าความถี่ อ่า เรียกว่าความถี่นะ ในพลุ พลุระเบิดเยอะนะครับ อ่า อันนี้แหละคือไฟแตกที่ ที่ผมเอาไว้ใช้แบบว่า เอ่อ ในการถ่ายทำงานนะ มันก็จะมีความแบบว่าไฟ ไฟเสีย ไฟติดติดดับดับนะครับ แล้วก็มาเลือกแบบไฟกระพริบได้นะครับ เลือกกระพริบได้ กระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ อืม โอ้โห นี่มีกล้องให้ด้วย โอเค อ่า อันนี้ก็คือพอดก่อน หรือกระทั่งเป็นแบบ ฝนตกฟ้าผ่า <laughs> นี่คือฟ้าแลบนะครับ ฟ้าแลบ มันก็มีตรงเนี้ยคือใครที่ใช้เนี่ยก็จะเข้าใจว่าเออ มัน มันใช้กับงานเราได้ยังไงนะครับ นี่เป็นสโตรก อ่า อันนี้ก็คือเป็นเหมือน เอ็ม วี นะ เป็นแบบเพลงเร็วๆ แล้วก็ อ่า กระพริบช้ากระพริบเร็ว สมมติซีนเนี้ยเป็นซีนโซโล่ แล้วก็กระพริบเร็ว ตึ๊ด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  ทุกอย่างก็ set up อยู่ที่กล้องด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็สามารถจัดได้ คราวนี้เราอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม เราก็มากด อืม ให้มันเหมือนเดิม จุ๊บ อืม เนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่พันแปดร้อย นะครับ คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชัน เอ่อ Sidus Link แล้วนะครับ ข้อดีเนี่ยคือ เอ่อ มันควบคุมได้หลายๆตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Amaran หรือว่า Aputure อีกเนี่ย ก็ซิงเข้าไปอีกนะครับ สมมติมีไฟ ฉายที่ด้านหลังก็สามารถควบคุมได้อีกตัวหนึ่งนะครับ มัน มัน add เข้าไปได้ add เข้าไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ปั้งพร้อมกันเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าควบคุมทีละตัวสลับกันเนี่ย อันนี้ได้สบายๆ คราวนี้มาดูการใช้งานในส่วนของที่ผมใช้นะครับ ก็คือมีทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor นะครับ เอา Indoor ก่อน Indoor ก็คือเหมือนอยู่ในห้องแบบนี้ หรือว่าไปงานข้างนอก ถ่ายในร่ม มีการ set up แสงที่มันคงที่เนี่ย ตัว Amaran เนี่ยใช้งานง่ายเลยนะครับ เราไม่ต้องปรับ เควินที่กล้องมาก คือที่กล้องเนี่ยเอาเป็นกลางๆได้เลย เป็น เอาเป็นกลางๆอ่ะ ถ้าเกิดไปข้างนอกใครชอบอะไรก็ตั้งกลางไปเลย คราวนี้เราก็มาปรับเควินที่ Amaran ได้เลยนะครับ เราชอบเหลืองนิดเหลืองหน่อย เพราะว่าภาพมันจะได้ไม่เหลืองไปหมดนะครับ มันจะ spot ที่คน ถ้าเกิดว่าไปปรับที่กล้องเนี่ย ภาพมันจะมันจะไปทั้งหมดนะครับ แสงอุณหภูมิสีมันจะไปทั้งหมด ตัว Amaran ก็ใช้ได้ง่ายมากนะครับ ก็ปรับปรับปรับ อันนี้คือในงาน indoor นะครับ indoor ที่เราสามารถควบคุมแสงสว่างได้นะครับ ในอีกหนึ่งงานที่ไป outdoor นะครับ อันนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยกำลังไฟมันอยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งถามว่าสว่างเพียงพอไหม บางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้ softbox นะครับ อาจจะใช้ร่มแทน หรือว่าเอาร่มออกแล้วก็ เปิดใส่ reflector แล้วก็สาดขึ้นบนเลย หรือว่าแบบถอยห่างๆ อันนี้คือการใช้งาน outdoor เนี่ย อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับกำลังไฟแค่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้เผื่อ indoor ด้วยเนี่ยก็ดู ตัว สองร้อย เอ็กซ์ หรือ สองร้อย ดี นะครับ ตัว สองร้อย ดี เนี่ยจะให้แสงสว่างที่มากกว่าตัว Bicolor คือตระกูล X นะครับ Daylight เนี่ยมันจะให้แสงสว่างกว่า เพราะมันไม่ต้องทอนสีให้มันเป็นสีเหลืองปนเข้ามานะครับ ก็อยู่ที่การใช้งาน แต่ถ้าเกิดใครอยากเผื่อไว้ก็เอาเป็น Bicolor น่าจะใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ ทั้ง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ทั้ง สองร้อย เอ็กซ์ การใช้งาน outdoor เนี่ยของผมก็จะมักจะชอบใช้ร่ม เนื่องจากว่าตัวโดมเนี่ยมันค่อนข้าง setup ต้องมี setup นะครับ ร่มคือกางปุ๊บแล้วก็สาดเลย คือ outdoor เนี่ยมันไม่ต้อง spot อะไรข้างๆ outdoor คือมันให้แสงสว่างที่มันกระจายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ใช้ร่มน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใช้รีโมทควบคุมแสงสว่าง จริงๆมันมีแค่แบบ ศูนย์ ห้าสิบ ร้อย ครับ ถ้า outdoor นะครับ outdoor เนี่ยต้องต้อง สองร้อย เอ็กซ์ ถึงจะมีกำลังไฟที่แสงสว่างเพียงพอนะครับ นอกนั้นก็อยู่ที่วิธีการจัดไฟละจะอยู่ใกล้แบบไกลแบบซ้ายขวา มี ร่มหรือ global อะไรต่างๆ มาคัดอะไร อยู่ที่ลีลาการจัดแสงแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าแสงสว่างในการใช้งาน outdoor หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ไม่พอนะครับ ต้องไปถึงขั้น สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ การใช้งานเนี่ยก็จะประมาณนั้นนะครับ คือก็ค่อนข้างใช้งานได้สบายใจแล้วก็หลากหลายได้สีที่ชอบแบบนี้นะครับ มีอีกข้อหนึ่งคือข้อสังเกตละกันครับ อาจจะไม่ใช่ข้อเสียอะไร ข้อสังเกตเนี่ยแผงจอ แอล อี ดี ของ Amaran ตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ดี อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ เวลาเรา ขึ้นขาตั้งแล้วอยู่สูงกว่าตัวสูงกว่าหัวเราเลยเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นค่าต้องมาเปิดแอปดู จริงๆเราอยากแค่เหล่ดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ ต้องมาเปิดแอปดูถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวนะ เปิดแอปดูถึงจะรู้นะครับ จริงๆอยากให้อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดซีรีส์ที่ออกมาใหม่เนี่ยอยากให้อยู่ด้านข้างเหมือนตัว หกสิบ ดี หกสิบ เอ็กซ์ เนี่ย เออแผงควบคุมไฟแสดง status เนี่ยมันอยู่ด้านข้างครับ เพราะน่าจะขึ้นสูงก็จะเห็นอยู่ด้านข้างเลยนะครับ เพราะว่าไฟส่วนใหญ่เราจะกดลงครับ แผง แอล อี ดี มันก็จะหงายขึ้นอยู่ดี คือต้องอยู่สูงกว่า แอล อี ดี ถึงจะมองเห็นครับ ต้องลดขามาดูอีกอย่างเงี้ย ให้อยู่ด้านข้างเลยเนี่ย อันน่าจะสะดวกกว่านะครับ สำหรับตัว Amaran ซีรีส์ถัดไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยากให้มันอยู่ตรงด้านข้างนะครับ ตัว ตัวที่ล่าสุดที่ออกแบบมาเนี่ยอยู่ด้านข้างเนี่ยมองเห็นเลยนะครับ ต่างประเทศก็ดูรู้แล้วว่าเออดูด้านข้างเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ อีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องของสายไฟนะครับ สายไฟให้มาค่อนข้างสั้นนะครับ ไม่ได้แบบยาว เพราะว่า อยู่ในสตูก็คิดว่าอาจจะไม่ต้องยาวมากก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็เผื่อในการใช้งานที่หลากหลายเนี่ยให้มาประมาณ สี่ เมตรครึ่งนะครับ จริงๆแบบ ห้า เมตรขึ้นไปเลยก็ได้ หรืออ่าสตาร์ท ห้า เมตรก็น่าจะโอเค คือได้มาอีก ห้าสิบ เซนก็ถือว่าได้ประโยชน์ครับ สายไฟสั้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ อย่างที่บอกตัว Sidus Link เนี่ย เปิดปุ๊บมันก็จะเห็นบลูทูธเราใช้งานอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน home studio ใน bedroom แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้แอปควบคุมเราเปิดใช้งานทุกวันก็จริงครับ แต่ว่าแอปเราไม่ได้เปิดทุกวันเนี่ย นานๆเข้าเนี่ยเรามาเปิดปุ๊บสัญญาณมันจะหลุดเลยต้อง sync ใหม่บ้าง ต้อง reset password ใหม่บ้าง คืออ้าวมันหายอ่ะอันนี้คือข้อสังเกตแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เปิดนานๆเนี่ยต้องมาต้องมา activate ใหม่ด้วยซ้ำหรือว่าต้องมา reset Bluetooth ใหม่นะครับ อันนี้ก็ลอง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 ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ได้เข้าไปบ่อยเนี่ยมันจะมีข้อนี้อยู่นะครับ สรุปนะครับสำหรับ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กับการใช้งานมา หนึ่ง ปีกว่าด้วยนะหนึ่งปีกว่าเต็มๆเนี่ย ชอบมากนะครับ ให้แสงที่คงที่เสถียรไม่มีกระพริบนะครับ เปิดคือเปิดปิดคือปิด ไม่มี dim ไฟ on dim ไฟ off ไม่มีครับ เปิดปุ๊บติดเลย ปัจจุบันเนี่ยคือเปิดค้างแล้วก็สวิตช์คือลากแยกมาครับ แล้วก็เปิดปิด on off ที่สวิตช์ไฟของเรานะ ไม่ได้ไปเปิดหลังกล้องด้วย เพราะมันอยู่สูง ก็เลยให้มันทำหน้าที่ของมัน เปิดปิดอย่างเงี้ย คือ work from home ก็เปิดใช้ ประชุมอะไรก็เปิดใช้ครับ ก็ไม่มีงองแงอะไร ไม่มีเสียงร้อน ไม่ได้เปิดแอร์อะไร ก็ไม่มีพัดลมอะไรให้ได้ยินได้กวนใจ พัดลมเนี่ยน่าจะทำงาน แต่ว่ามันมันเงียบมากจนเราไม่ได้ยินครับ ก็ถือว่าใช้งานต่างๆได้เสถียร ถ่ายคลิปต่างๆเนี่ยย้อมสี ตอนตอนที่ record อยู่เนี่ยนี่คือย้อมสีนะครับ ย้อมสีไปด้วย record ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไป ย้อมสีทีหลังที่เครื่องจริงๆเนี่ย แสงของ Amaran แบบนี้ที่ที่ set up อยู่เนี่ยก็คือย้อมสีได้ง่ายนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีอะไร อันนี้ก็อยู่ที่คุณภาพของตัวกล้องด้วยนะครับ แต่ว่าแสงสว่างที่ให้มาเนี่ยถือว่าเสถียรนิ่งนะครับ ก็ใช้งานง่าย เป็นเหตุผลที่ว่า content creator เนี่ยน่าจะมีไว้สักตัวนะครับในการใช้งาน จริงๆในซีรีส์ของ Aputure หรือ Amaran เนี่ยถ้าเกิดว่าจับคู่นะครับ แนะนำให้จับคู่มีสักสองตัวเนี่ยมีใช้ด้านหน้ากับใช้ด้านหลัง ใช้แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนในการควบคุมเนี่ยก็จะทำให้การทำงานด้วยตัวคนเดียวเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้ามีผู้ช่วยนะครับมีมีตากล้องถ่ายอยู่เนี่ยก็สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็แค่ชี้นิ้วสั่ง เดี๋ยวมันก็ปรับตั้งค่าให้เราได้ถูกใจนะครับ